ผมว่ามันน่าอยู่ฝั่งไหนแล้วเพื่อนฝั่ง ฝั่งให้กำลังจุดผมลง โอ
เอออ้ยู่ใกล้ๆ
ย มองไม่เห็นทางเลย
โอ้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 
อะไรเพื่อน
อ๋อ อ๋อเออแตก โอ้ยโอ้ย
ต้องเปิดแฟลชก่อน เพื่อน ฉันขอข่าวดีนะรอบเนี้ย
แตก
ดูเพื่อน
โอ้ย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 
ดูเพื่อน
โอ้ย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 
ดูเพื่อน
โอ้ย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 นารูโตะไม่สายฟ้าโอ้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox แล้ววันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Dark Corners นะครับผม แล้ววันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นคนเดียวนะฮะผมพาเพื่อนผมมาด้วยเขาชื่อว่าคีระทักทายคนดูหน่อยดิเพื่อน
สวัสดีครับผม
ฮะเพื่อนผมเองวันนี้ก็มากันแค่สองคนฮะก็ไม่มีใครมามากกว่านี้นายสร้างเซิร์ฟเวอร์ยังเพื่อน
สร้างเรียบร้อยแล้วเพื่อนจอยมาได้เลยพร้อม
จัดไป เอามา
ไปเริ่ม
ตั้งแต่เล่นในตั้งแต่จำความได้เราเล่นไอเกมเวนี่ไม่ผ่านแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว ไม่เคยจะผ่านตั้งแต่ปีที่แล้ว
ไม่ผ่านเลยมันน่ากลัวมากเว้ย
นายเลือก skill อะไร
ผมเอาวิ่งมา
มันขอลูกดวงตาหน่อยอยากรู้ว่าคืออะไร อ่า
โอเค
เฮ้ยไปด้วยดิเอาไม่ไปก็ได้วะ
ผมไปสายกลางนะเพื่อน
ฉันมาทางซ้ายวะ
โอเค งั้นผมไปทางขวาผมมืดมากเลย
จำได้ว่า โคตรมืดใช่ ไอตัวดำๆมันจะไล่ล่าเราใช่ปะจำไม่ผิดตัวสีดำปะ
ใช่
ไอตัวหน้าโง่จ้องจะเซ็ตหย่อเขาจ้องจะเล่นคุณ
ฉันมองไม่เห็นทางเลยเพื่อน
อยากรู้ skill ดวงตากดกูกดได้เลยปะ
เฮ้ยเฮ้ยมันมาหาผมมันมาหาผม
เฮ้ยอยู่เหรอ
ผมแตก
ฮะ ฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลสี่ร้อยกว่าอยู่เลยนะมันแตกอะไรตอนนี้วะ
ผมแตก มันมาตอนไหนก็ไม่รู้เว้ยอะไรวะ
ไอดวงตาโอ้ดวงตามันทำให้มองเห็นที่มืดเว้ย
ฉันจะดูนาย
เฮ้ยดวงตามันมองเห็นที่มืด เฮ้ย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 จากไหนจากไหน
มันมาไวมากอ่ะเมื่อกี้กด skill
จากไหนจากไหนจากไหนเพื่อนกูจะโดนกูจะโดนกูจะโดน
ไอ้เหี้ย อุ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยแล้วดูสามร้อยกว่าฮัลโหลเพื่อน เขาจ้องจะเล่นคุณบอกแล้ว กดเลยละกัน
ขายหน้าว่ะไอ้เหี้ยคนเล่นเกมมาหลายปีเหี้ยแต่คนแรกเลย ตาหน้าเดี๋ยวกูออกซ้ายละกูแม่งไม่ไปขวาละ มาขวาเจอผีเหี้ย คุย
โอ้มืดตึ๊บ
นี่นี่น่าจะเป็นทางที่ผมมาเนี่ย
อ้าว แสดงว่ามันก็อยู่นี่ดิ
เนี่ยใช่เนี่ยมืดตื้อเลย ทางขวา
นายดูฉันอยู่เหรอ
ใช่ใช่ผมดูนายอยู่
มันจะ
ตรงไปเพื่อนตรงไปตรงไปตรงไป
มันจะสยองมันจะสยองกูแล้วมันจะสยองกูแล้วมันจะสยองกูแล้ว
อย่าหันหลังกลับไปเพื่อน
มันยังตามอยู่อ้า เอา
อ้าวอ้าว อ้าว
เอา what the f
อะไรของแม่ กดกลับไปเพื่อนเอ๋ย
อะไรวะ อ๋อ what โอ้ตาย
นายแตกนายแตกใช่ไหม
แตก เออแตกแตกไงไม่รู้เลยเมื่อกี้มันวิ่งตามหลังมาวิ่งมาแล้วก็แตกเลย
อ่ะ
หรือว่าปิงวะ
ผีมันตัวดำมากอ่ะ เรียบร้อยแล้ว
วันนี้มันคงไม่ได้ไปไหนอะดูทรงแล้ว <laughs> ดูจากท่าแล้ว
ตาที่สอง
ไปเอาใหม่
ด่านแรกยังไม่ผ่านเลย งั้นผมเอาดวงตาไปแล้วกัน
เอาดวงตามาเหมือนกันเลย ไปด้วยกูไม่อยู่แล้วคนเดียว
ปัญหาคือเราไม่รู้ว่ามันมาทางไหนเนี่ย
โอ้โอ้โอ้เฮ้ยละละมันอยู่กูฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ย
ไปไปทางไหนก็ได้เพื่อน
ละมันตาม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 
วิ่ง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 เพื่อนวิ่งวิ่ง
ไอ้เหี้ยมันตามไอ้ <laughs> มันมาเงียบมากแบบโคตรเงียบอะแบบ
มองไม่เห็นทางอ่ะ
มองไม่เห็นทางเหมือนกัน
ไม่เพชรหายไปไหนหมดอ่ะ เออ อ๋อนี่ไงนี่ไง
โอ้โคตรมืดโคตรมืดฮัลโหล
เพื่อนอย่าตายนะผมเหงา อยู่ด้วยกันก่อน
พยายามจะไม่ตายแล้วกันนะ <laughs> มันไม่มีเสียงเท้าบอกเลยแบบเหมือนมากับความมืดแบบ ที่แท้ทรู เกมนี้เราให้ชื่อไทยว่าอะไรดีวะ
ใช่ นะ
มุมมืดที่แท้ทรู
<laughs>
มุมมืดที่แท้ทรู
สีเสียวหลัง
เฮ้ยเอาว่ะ ผีเสียวหนัง
ให้มันมา
ไม่รู้ไม่รู้เก็บไปแล้ว
มันตามหลังผมอยู่เพื่อน
<laughs> จะรอดป่ะวันเนี้ย ไปสองร้อยแล้วร้อยเจ็ดสิบแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ไวอยู่
ไวอยู่ไวอยู่
เออ ทำเป็นเล่น ขอละผ่านเถอะนะ ปีที่แล้วก็ไม่ผ่านปีนี้จะไม่ผ่านอีกเหรอ
แค่ด่านแรกแล้วเนี่ย
เฮ้ยเก้าสิบเก้าสิบไอ้ละนิดเดียวเพื่อนนิดเดียว
ขออย่างเดียวอย่าตกหล่น
เนี่ยต้อง
แค่นั้นพอ
บอกใครวะ <laughs> กูนี่ตัวดีเลย
บอกฉัน ผมว่ามันน่าอยู่ฝั่งไหนแล้วเพื่อนฝั่ง ฝั่งให้กำลังจุดผมลง โอ
เออมันอ้ยู่ใกล้ๆ
ย มองไม่เห็นทางเลย อะไรเพื่อน
อ๋อ อ๋อเออแตก
เอ้าเฮีย
มันไวมากเลยอ่ะ กดกดดูอะไรกดแยกเหรอ
ใช่ใช่กดแยกกดแยก ใช่มันเป็นหมอฟี
โอ้โหโคตรมืดเฮ้ยเฮ้ยละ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 อยู่ใกล้มึงอยู่ใกล้มึงหนีไป
มืดมากอ่ะ
เห็นเงาเมื่อกี้ วิ่งตามตูดมาแล้ว
เฮ้ยเฮียเฮียเฮียมันมาทางนี้มันมาทางนี้เฮีย
ใช่อยู่กับมึงมาอยู่กับมึงวิ่งตามตูดมาแล้ววิ่งตามตูดเป็นนารูโตะเลยนารูโตะเป็นสายฟ้าฮัลโหล มันมาแล้ว
มันมีกี่ตัวเนี่ย
ไม่รู้ <laughs> มันวิ่งตามเป็น
มีกี่ตัวก็เห็นทาง
เออ
ไม่นะมันมืดมากอะแบบเนี้ยแตก
อย่าบอกว่าแตก
ตอนนี้ฉันสัญญา
สัญญาว่าเราจะตายกันไหม <laughs> สัญญาว่าจะตายกันอีกรอบ รอบที่สามแล้วนะ
เฮ้ย ใช่ ตอนนี้ฉันเอาตาเป็นเหมือนเดิมเนี่ยรอบนี้ฉันออกซ้ายกัน
ลองลองเอาเสียงมาแล้วกัน ฉันไปกลางเองมา คุณแจยังไม่โผล่เลย
เมื่อกี้ ผมเห็นร่างมันแล้วนะมันเป็นเงาดำ
อ่ามันเป็นเงาดำๆเฮ้ยกูปิงฮัลโหลโอเค เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยไอ้ล่าตกใจหมดไอ้เวน
ๆเมื่อกี้ผมก็ได้เสียงนายเก็บอยู่
<laughs> วันนี้จะได้ไปไหนไหมฮัลโหล ก็กดเสียงแล้วจะเป็นไรวะ
ด่านแรกยังไม่ผ่านเลย
ลองกดได้ปะกดนะ
ได้ยินเสียงเท้าอะไรเงี้ย
ไม่แน่ใจอ่ะ มันเป็นชั่วขณะแบบเหมือนสว่างนิดนึง
เก็บตอนนี้ใช่
มีเพิ่มแสงมือถือสุดๆแล้วนะ ก็ยังไม่ค่อยเห็นเลย
ใช่ ก็เหมือนกัน แต่เราก็เห็นว่าทางไหนไปทางเลี้ยวอะ
เออเอาหน้าจิ้มกำแพงไว้ มันไม่มาวะรอบนี้เงียบกริบเลย โหโคตรมืดอะไรละ อุ้ยเชี่ยโอ้โห
นายเป็นไรเพื่อน
แป๊บนึงเปิดเสียงแป๊บเป็นเพราะฉันเบาเสียงไปหรือเปล่าวะ เออ
มันผมอยากรู้ว่า skill เสียงมันคือเราจะได้ยินอะไร
ไม่รู้อ่ะลองกดไปแล้วมันไม่ไม่ค่อยขึ้นอะไรเลย เนี่ย
แต่เสียงเกมฉันก็ได้ยินอยู่นะ
โอ้ย อ๋ออ๋อมันขึ้นมันขึ้นเป็นรูปเสียงบอกว่าผีอยู่ตรงไหนผีอยู่ใกล้ๆอ่ะ อยู่ตรงอยู่ตรงชั้นอยู่ตรงชั้นเว้ย
อ๋อ
ตรงชั้นฉันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
โอเค
มีประโยชน์มาก
อืมวางเวงมากมาคนเดียว
<laughs> โอ้ยโอ้ย อ้า
ต้องเปิดแฟลชก่อน เตือน ฉันขอข่าวดีนะรอบเนี้ย
แตก
ไม่นะ แล้วฉันจะไปทางไหนต่อเนี่ย
มันมันมาเงียบมากอะฮัลโหลจะเงียบไปไหน
ฉันเพิ่งใช้ skill ไปเมื่อกี้เองนายดูหลังไว้ให้ฉันก็พอ
หลังไม่เห็นเลย มันมืดมากเลยมองไม่เห็นว่ะเพื่อน
น่าคืออยากออกขวาแต่มันให้ออกซ้ายนั่นเลย อืม
ขอจ้องจะเซ็ตหยอ ขอจ้องจะเล่นคุณ
เดี๋ยวนะรู้สึกว่าเดินวนนะเนี่ย
อือฮึ
เดินวนเป็นวงกลม
เหลือเหลือเหลือเท่าไหร่
เฮ้ยเจอแล้ว
เก็บผลึกอีกเท่าไหร่เพื่อน
จะผลึกอีกเอ่อ เจ็ดแปดสิบอัน
โอเค
ไม่ชอบเก็บย้อนเลย ตรงตรงนะ มันอันตรายมากอะ
หลังปลอดภัยเพื่อน
กลับครับ
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย ตรงไปเดี๋ยวซ้ายเออ ช่วยจำทาง เป็นวิญญาณตามติด
โอ้โห
เอ้า
อีกห้าอัน มันมาตอนไหนวะ
ไม่มีเสียงเลยเลย เออไม่มีเสียงเลยไม่เห็นตัวด้วยแล้วก็แตกเลย
เออ รอบที่สี่
รอบที่สี่ จำได้ว่าปีที่แล้วก็ หัวร้อนจนเปลี่ยนแบบ
รอบนี้เราต้องชนะฉันให้ฉันให้คำสัญญา
ลูกกระตาเอาตาไป
รอบนี้ ฉันมาฉันเอาวิ่งไปดีกว่า
ฉันฉันเอาตา มาไป อ่า จะไม่ผ่านกันเลยใช่ไหมวันนี้นะฮะ
ตอนนี้ต้องผ่านด้วย
ที่เงียบนี่ไม่ใช่อะไรนะฟังเสียง <laughs> อยากรู้ว่ามันไม่มีเสียงเลยใช่ไหม
มันไม่มีเสียงตีนะมันได้มีแต่เสียงแบบตึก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 เสียงของหัวใจอ่ะ
ใช่ แล้วตัวมันก็มามืดมากด้วย มีแค่ดวงตา แล้วก็จะหันไปเห็นมันก็คือแม่งถึงตัวเราแล้ว
ใช่ ผีแต่ละตัวมันก็จะมีเอกลักษณ์ของมันอยู่อะอย่างที่ตัวนี้แม่งมืด นั่นไง
น่ะ
สะดุ้งเลยสะดุ้งเลย
<laughs>
อือหือ
อย่าบอกนะว่า
แตกไวด้วยตาเนี่ย
อย่าบอกนะว่า แตกคือ
ฉันขอโทษฉันขอโทษเพื่อน
ไอ้ละ
ฉันไม่ผ่านเลย
แล้ว skill ให้ก็มีให้กดแค่ skill เดียว เยี่ยมเลย
ฉันท้อมาก
โคตร dark เลย เขาจ้องจะเซ็ตหยอกคุณ
ฉันฉันจะเป็นแมว
ร้อยหกสิบละ โอ้โหแล้ว
เมื่อกี้โอ้โหผมเหลือห้าอันเองอ่ะ
ผีมองเห็นเราได้ไงวะ
อืม
โอ้ มันอยู่ด้านหน้าด้านหน้าฉันเลย เอาวะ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 
ปัญหาคือว่าไม่รู้ว่าผีมาด้านหน้าด้านหลังเนี่ย
ใช่
เมื่อกี้ผมก็นึกว่าผีมาด้านหลังแตกเลย
เอางี้ไง โอเคเก็บ ทางเดินแม่งเป็น pattern ที่แบบจำยากมาก เดินกลับ เอาวะเพื่อนสามร้อยสามสิบละ
รู้เพื่อน
โอ้ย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 
รู้เพื่อน
โอ้ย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 
รู้เพื่อน
โอ้ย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 นารูโตะไม่สายฟ้าโอ้ โอ้โอ้ยอย่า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 นะ
เฮ้ยนี่ไง
เฮีย <laughs> มันวิ่งมาเป็นนารูโตะเม่นสายฟ้าเลยเพื่อน ทางนี้วะ
น่าจะขึ้นบนไป อ่ะเออ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไม่ใช่ไปกลับหลังกลับหลังไป ตรงไปตรงเลย
ตรงไปเลย นี่เราไม่วังเวงด้วยนะ
อืม
ทางไหน
เออเลี้ยวขวาปะ
มากูเลี้ยวขวามาละโอเค เออเนี่ย
นี่ไง
คือเปิดดวงตาเสร็จปุ๊บรอผีมาแล้วก็วิ่งเลย แม่งตกหล่นอีกแล้ว เก้าเอ็ดเพื่อน
ฉันไม่อยากจะบอกแล้วเพื่อน เมื่อกี้ฉันบอกมั่ว
ไอ้ที่บอกมั่วแล้วพามาไหนเนี่ย
นี่ไงพามาเจอพอดี
พามาเจอมันนะดิ
นี่ไงเป็นแถวเลย
เขาจ้องจะเล่นคุณ <laughs> ให้ชื่อมันว่าอะไร
อืม
ให้ชื่อมันว่าอะไรดี
ผีเซ็ตหยอ
โอ้ย
ผีเซ็ตหยอ เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
โอเค มันไม่มาวะ โอ้ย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 โอ้
อ่ะอ่ะ
โอ้ไอเด็ก
มันมาตอนไหนวะ ฉันก็ดูอยู่นะเมื่อกี้
ไอ้มันมันอยู่ห่างมันอยู่ห่างไปสิบกว่าเมตรอะแล้วมันก็พุ่งมาเลย โอ้โห
ชอบ ตอนนี้เราเปลี่ยนจากไปแยกไปเกาะกลุ่มกันไปปะ
เออเราเกาะกลุ่มกันไปไหม
เออ
เออเราเราเรา
ตายได้ตายคู่
เอา <laughs> คือจะไม่คือไม่ไม่อยากผ่านกันเลยใช่ไหม
ผ่านแน่นอนตอนนี้ผม
เอาเอาตาไปไหม เอาตามันคู่ไหม
เออใช่ใช่เอาตามกูมาออก
เออ
สายนี้ฟอร์มเลย มามาอาจจะช้านะแต่ว่า
เออมันอย่างมันชัวร์ไง
ใช่อุ้ยอุ้ยอีมาอีมาทางผม
โอเคโอเควิ่งกลับ ไม่มี
เนี่ยข้างหน้าเมื่อกี้เมื่อกี้ผม
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าหน้า
นี่ไง
มันมาปะ
ไม่เห็นนะ
ไปเดิน เอ้ยละละละ
ย้อน ย้อนย้อนย้อน
ละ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  <laughs> ถอยถอยกันไหมถอยกันไหม
มามามา มันเฝ้าอ่ะ เดี๋ยว
<laughs> ไม่ต้องทำอะไรวิ่งตามอย่างเดียว
ตอนนี้ต้องไม่ตาย
ท่านนี้ต้องไปตาย เออ
จะท่องไว้ในใจอยู่ นั่นไง
ฮะ นั่นไงคือ
ฉันตาย
เอาเหี้ย
ฉันฝืนอ่ะเมื่อกี้ฉันนึกว่ามันมาข้างหลังไงฉันก็พยายามเดินไปข้างหน้าต่อสุดท้ายมันมาข้างหน้า เริ่มร้อน
เริ่มร้อนแล้วล่ะ เราเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ
เพื่อนสู้ๆเหลือไม่กี่อันเอง มั้ง
ร้อยสิบร้อยสิบ
อืมเยอะอยู่
ร้อยร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ เอ็มร้อยห้าสิบ เอาไปเลย โคตรน่ากลัว ไม่เงย ตัวตึงต้องมาล่ะจังหวะเนี้ย แน่ โห
โอ้โหมึง
ก็ถ้าจะมืดขนาดนี้แปดสิบเก้าวิ มีขวา
ดูแลหยุดเลยดีกว่า ถ้าผีมาค่อยกลับหลังเอา
เออว่ะ
ต้องใช้เทคนิคนี้
เนี่ยเนี่ยไปอยู่นี่ อ่าเนี่ย
เยอะ
ให้กูไปเถอะให้กูไปเถอะ ทางไหนต่อวะไอ้เหี้ย
อืมไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย โร่งนี่เนี่ย
นี่ไง
เอาวะเอาวะ
เห็นเห็นแสงสีม่วงทีไรแม่งตื่นเต้นทุกที
<laughs> โดดเสร็จหย่อได้ตลอด
เราจะไม่เหงาอีกต่อไป
เฮ้ยเฮ้ย มันตามหลังมาวะเฮ้ยมันตามหลังมาวะเฮ้ยมันตามหลังมาวะเฮ้ย
นี่ไง
โอ้โห โอ้
อะไรอ่ะ
โห
เฮ้ย แยกไม่แยกเหมือนกัน
แยกไม่แยกแม่งไม่ต่างกันเลย
งั้นเรา งั้นเราแยกดีกว่าแต่เอา skill ตาไป
เออ
น่าจะดี
แยกไหม
นายนายเคลียร์ซ้ายผมเคลียร์ขวาอย่างงี้ดีกว่าตรงกลางเข้ามา เคลียร์ทีหลัง
เออ ไปเอางี้แหละ
หลักการเริ่มมา หลักการเริ่มมา
<laughs> บางทีคุณผู้ชมเขาอาจจะไม่เชื่อว่าเราเล่นไม่ผ่านจริงเนี่ยแหละ <laughs> ไม่ผ่านจริงๆ <laughs> ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ไอ้ผีเวน <laughs> มันมีปืนไหมแบบช็อตกันศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ย
อืมมาเลยถ้ามีงั้นนะผีมาเลย ปราบผีให้ดู โอ้โห
โหมืดตึ๊บ เอาเถอะเฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้มันตามตูดมาแล้วมันตามตูดมาแล้ว มันตามฉันมาวะเพื่อน
โอเค
กูแล้วตามไม่เลิกด้วยนะ
ตอนนี้ฉันกำลังไล่เก็บ สิ่งที่ฉัน
มันเลิกแล้วหายแล้ว
ทำไว้อยู่
โคตรมืดเลย
นี่ลืมเก็บอันนึง
อย่าดักหน้าอย่าดักหน้าฮัลโหล
อืมเงียบมาก
ทางนี้ดีกว่า
เงียบมาก
มันอยู่โซนฉันว่ะเพื่อน
โอเค งั้นก็แปลว่าฉันปลอดภัยดิ
ก็น่าจะใช่ ไล่ล่าเซตหยอกฉันอยู่ ต้องจะเล่นตูดฉัน
ฉันจะมาเก็บเพชรโอ้โห มันอยู่โซนฉันสิเพื่อน
เอามันไปทางโซนนั้นหรอหรือว่านายกับฉันอยู่โซนเดียวกันวะ
ใช่ผมว่าอยู่โซนเดียวกัน
โอเค
ระวังนะเพื่อนนายวิ่งอย่าหันอย่าหันหลังกลับมาแล้วกัน เดี๋ยวโดน
ไม่รู้อะ วิ่งไปมั่วหมดแล้วตอนเนี้ย
โอ้ เวนเลย
ฮะ เวเนอร์นี่คือ
ไม่ตาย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 
คือโอเค แค่แตก
มันมันดักมันดักมันมันมันอยู่ตรงเพชรที่ผมกำลังจะไปเก็บพอดี ตามหลังผมเพื่อน ตอนนี้มันมีเพชรเหลืออีกไม่กี่เม็ดมันคาอยู่ตรงนั้นนะ
มันตามหลังฉันมาว่ะ มันอยู่หลังฉันเพื่อน
ผมน่าจะลากไปหานายแน่นอนเลยดูทรง
ไม่รู้ถอยมาก่อน
เปิด skill แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเรามาไกลว่ะเพื่อนเรามาไกลแล้ว สี่สิบกว่าสี่สิบกว่า
โอ้ยเป็นไงอย่าให้ได้เอาจริงถ้าเอาจริงก็ชิปชิปแหละ บอกเลย
โคตรขิงเลยอ่ะ <laughs> โคตรขิงอ่ะขิงจัดจัดไอ้กูกลับมาจุดเริ่มต้นกูลิ้นพันไรเว้ยกลับมาจุดเริ่มต้นแล้วฮัลโหล
นี่ไงนี่ไงนี่ไงผมเจออีกแล้วผมเจออีกแล้วผมเจออีกแล้ว
กลับมาแล้ว อยู่ไหนวะเสียงเสียงอยู่ไหนวะ เฮ้ยสิบอันนี่ไอ้ละสิบอันเพื่อน
ผมเจอแล้วอันหนึ่งอัน
เสียงอยู่ฝั่งซ้าย
ผมเจอแล้วสองอันเพื่อนนายโคตรตกหล่น
ใช่ปะ
นายพลาดไปนายพลาดไปสองอันแล้วนะเนี่ยอีกแปดอันสุดท้ายเฮ้ยเฮ้ยฉันเจอแล้ว
<laughs> เฮ้ยเจอแล้วเจอเก็บเก็บไปหมดเก็บไปหมดเก็บไปหมด
ฉันเจอแล้ว หนึ่งสองสามสี่เหลืออีกสองอัน
อีกสี่อีกสี่อีกสี่ฮัลโหลอีกสี่
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนฮัลโหล
อยู่ไหนวะ
ไม่มึงอะอยู่ไหนฮัลโหล เฮ้ยเจอเจอหนึ่งเจอหนึ่งเอ้ยใครตกหล่นไว้เวน
อืมไม่รู้
เหลืออีกสอง
ลอยลอยไปก่อนลอยลอยไปก่อนวิ่งหนีอย่างเดียว
เราจะรอดยังไงจากตรงนี้วะ
อยู่ไหนวะ
เนี่ยฉันอยู่จุดเริ่มต้นฮัลโหล
ผมไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้
เราเรากลับมาจุดเริ่มเริ่มต้นดิเพื่อน
โอเคโอเค
โอ้ยมัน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 มาจุดเริ่มต้นไม่ได้ใช่ปะมันมาจุดเริ่มต้นไม่ได้ใช่ไหม
แล้วจุดเริ่มต้นอยู่ไหนวะ น่าจะ
มันอยู่ใกล้ฉันมันอยู่ใกล้ฉันมันอยู่จุดเริ่มต้น
ฉันไม่รู้อ่ะ
มันหายไปแล้ว
ฉันไม่วงเป็นวงกลมเพื่อน
วิ่งวิ่งวิ่งมาวิ่งมาที่จุดเริ่มต้นได้แล้วเรามา regroup ก่อน
แล้วถ้ามันมาหาฉันฉันแตกกันนะเนี่ย
เก็บดวงตาไว้เก็บดวงตาไว้
โอ้ใช้ไปเมื่อกี้
เก็บสามผลึกครบคือ เราเป็นอิสระจากที่นี่
ใช่แล้วก็ไปทรมานอีกที่หนึ่ง
<laughs>
ฉันเดินวนเป็นวงกลมช่วยด้วย
อุ้ย มันมาจุดเริ่มต้นไม่ได้ใช่ปะมันอยู่ตรงฉันมันอยู่ตรงฉันใกล้ฉันเลย โอ้โหกระพริบหนักมาก
เฮ้ยผมเห็นแล้วเพื่อนสามอันสุดท้ายหนึ่งสองสาม
เก็บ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  เอ้ย
จบแล้ว
Find the key Find the key ฮัลโหลหากุญแจหากุญแจ
จบแล้ว กุญแจอยู่ไหน
ไม่รู้ กูตอบหน้ามึนๆนะว่าไม่รู้
อะไร อยู่ไหนวะเนี่ยมืดตื่นเลย
อยู่ทางฉันวะ ผีอยู่ทางฉัน
โอเคโอเค
คีย์มันจะสุ่มใช่ปะ
ได้
โอ้โห
ถึงไม่สุ่มผมก็จำไม่ได้อะว่ามันอยู่ไหนอะ
ตอนนี้ว่าเราเคยเจอทางโซนฝั่งขวาปะ
เออ เนี่ยตอนนี้วิ่งมั่วเลย
ลองเดินเช็คลองเดินเช็คเก็บคีย์ได้คือออกได้เลยใช่ปะ
หรือว่าต้องหาประตูอีกอะ
ประตูก็คือทางออกปะทางออกที่เราเริ่มต้นมา ให้กูผ่านเถอะ
น่าจะใช่
วิ่งมั่วตอนเนี้ย
โอ้โหวิ่งวนอีกแล้วมุกนี้อีกแล้วเกม
ฉันอยู่ที่ไหน ใครก็ได้ปล่อยกูไปที ฮัลโหล
โอเคขึ้นบน เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยโถ่เหี้ยตกใจหมดไอ้เวรเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยตกใจหมด
<laughs> ไปไหนไปไหนนำดิเออไปด้วยกันแม่งไอ้เหี้ย
ทางไหนดีทางนี้ทางนี้
เออไปทางนี้ทิมไป
ผีไม่ดุเลย
อืมอย่าพูด <laughs> ไม่ต้องพูด
ทางมันไม่เชื่อมกันอะ
เฮ้ยไอ้กีฬามานี่
เชื่อมกันอะ
เฮ้ยไอ้กีฬามานี่
เชื่อมกันอะ
เฮ้ยไอ้กีฬามานี่กลับมากลับมากูเจอกุญแจเจอกุญแจเจอกุญแจ โอ้โหเอ้ย
หรือว่า
โอ้ไฟเอ็กซิสถือว่า
ไม่กลัวทางออกอีกเหรอถามจริง
สติกูจะแตกแล้วตอนเนี้ย ทางไหนไว้ละ ทางนี้ปะ
อันนี้ปะ
เฮ้ยมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนโอเคตามนำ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 
กุญแจว่าหายากแล้วเนี่ยเจอประตูหายากกว่า
ประตูนี่หายากกว่า
ไม่รู้ว่ามันใช่ทางออกที่เราเข้ามาหรือว่าเป็นทางออกอีกแบบนึง ประตูมิติ
มีคบเพลิงให้สักอันก็ได้มั้ง
น่าจะมี perk ไฟฉายเลยนะ แบบมีถ่านหมดอะไรเงี้ยเอาไอ้ลูกตานี่ออกไป
เออให้กูถือไฟฉายก็ได้นะ เฮ้ยรอกูด้วยดิกูกลัว ไปไปไป น่าจะเป็นทางออกเริ่มต้นอ่ะจุดเริ่มต้นของเราเลย
แล้วจุดเริ่มต้นเราอยู่ไหน
ไม่รู้ <laughs> คือมันออกคนนึงก็ผ่านเลยปะ
น่าจะใช่ เอ๊ะ เอ๊ะตัน
โอเค
ไม่ใช่ตันอ่ะผมว่าน่าจะทางอันนี้เดินวนมาก
ผ่านเถอะผ่านเถอะ ไม่แต่ผีมันเงียบไปแล้วนะ
เงียบมากเลย ไม่ล่าเลย ดีแล้ว
หรือว่าเรามีกุญแจอันศักดิ์สิทธิ์ Holy Holy Key
แจสัก กุญแจของเอเลน
จงรับกุญแจของพ่อไปเอเลนเอาไปเปิดห้องใต้ดินซะ
เล่นอย่างนี้ดีกว่าเราพยายามเดินออกซ้ายไปดีกว่าเราจะไม่ออกขวาแล้วเพราะรู้สึกขวาไม่มีอะไรแล้ว
โอเค
เนาะถ้าเจอซ้ายก็จะหักซ้ายอย่างเดียวเลยอันไหน ซ้ายอ่ะซ้าย มันก็บังคับให้กูหักขวานั่นแหละ
กูไว้ใจได้ไหมเนี่ย
นี่หักซ้ายหักซ้ายตามมาเลยเพื่อน เพื่อนรัก
เฮ้ยแม่งเงียบว่ะ เอาว่ะ
อ่ะหักขวาก็อ่ะ
เหมือนแม่งยิ่งกว่าหลงป่าอีก
อ่ะหักขวาก็อ่ะเฮ้ยทำไมทางมันหักเดิมๆจังอะ ผีผีเอลิออนผี
เฮ้ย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 ตามตูดกูมันตามตูดกูมึงนำไปนำไปเดี๋ยวนี้นำไปเดี๋ยวนี้ฮัลโหล
เออ
โอ้
เออ ไอ้เหี้ยตั้งนงตั้งนานไม่โผล่
ไม่โผล่ยังพอกูมาเฮ้ยแสดงว่าผีมันเฝ้ามันเฝ้าทางออกปะ ที่ไหนมีผีที่นั่นมีทางออก
เออวะ เออหลักการนี้ใช้ได้
เป็นไง
สมมติฐานนี้ใช้ได้
พากูวิ่งมั่วเลยตอนนี้ กูแม่งก็ทำตัวโคตรมีประโยชน์เลยวิ่งตามตูดเพื่อนอย่างเดียว
มันตั้งได้ออกพร้อมกันไงเราเลยต้องหาด้วยกัน
เออ กูได้กุญแจแล้วมึงให้กูออกออกไปเลยไม่ได้เหรอ
เหนือเหนือกลับกลับกลับ
อ้า ไปวิ่งไปละ ไอ้เหี้ยมันตามอยู่อ่ะอ๋อโหลอ่ะ
ตามอยู่มันตามอยู่
เรียกว่าแถวนี้มีทางออกแถวเนี้ย
ใช่
ทางออกเดี๋ยวฉีกซ้ายมีซ้ายมีซ้ายฉีกซ้ายนะ
โอเค ไม่มีด้วยอ่ะให้หัก
ฉีกขวาอย่างเงี้ย
อือหือ ขวาเน้น
ซ้าย ซ้าย ขวา ขวา ซ้าย
ๆเกมมุกมึงเดิมมากอ่ะ อืม
กูเราคงจะติดอยู่ที่นี่ตลอดกาลเพื่อน เตรียมหาอาหารได้เลย
อาหารไม่มีแดกผีแทนได้ไหม
เราจะกินอะไรก่อนวะ เราติดอยู่ที่นี่เราจะกินอะไรก่อน
แดกผี
แดกผี เอากีตาร์ที่อยู่บนหลังนายฟาดหน้ามัน
จะแทงคอ เรามาย่างกินเฮ้ยนี่ไงเดี๋ยวทางออก
เฮ้ยเอาทางออกทางออกเกลือ
yes เออ ขาวมากอือหือ
โอ้ มันจ้าซะเหลือเกิน
อือหือ
ผีแม่งกวนตีนวะ
ตอบแม่งคือ
ขมับแม่ง
ตอนแรกอะคิดไม่ไม่อยากคิดออกเลยนะเมื่อกี้คือคิดจะกินผีแล้วผีว่ามึงไม่ต้องกินกูมึงออกไปเลยมึงออก
ออกไปเลย
มึงออกไปเลยมึงไม่ต้องกินกู โอ้
ไอ้เวรเอ้ย
รอบมาก
เป็นไง ผ่านเว้ย
มาก น่ากลัว
ผ่านเว้ย เกมนี้มีกี่ chapter
อ่า อืม
มันกี่มันมีกี่บท
เยอะ
chapter หนึ่งสองสามสี่ เราฉันว่าเราน่าจะได้ทรมานอีกหนึ่งสองสามอีกสามสาม part ว่ะเพื่อน
แต่พาร์ทแรกนี่ก็แย่นะ ไม่ได้เหนื่อยวิ่งเก็บไปนะเหนื่อยวิ่งหากุญแจกับทางออก
เหนื่อยวิ่งหากุญแจ กับหนีผี เอาละครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมคลิปนี้ก็จะมีเท่านี้นะผมไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้าสำหรับเกมนี้ใครมีเกมดีๆแนะนำใน Roblox ก็ แนะนำผมมาได้นะผมเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูนะฮะสำหรับวันนี้ผมกับเพื่อนผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายฮะ
บ๊ายบายครับ